สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นมีกำลังวังชา เดินหน้าเป็นปกติ จะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลบวก ได้รับคุณได้รับประโยชน์จากดาวพระพฤหัสบดีอย่างเต็มที่ค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพฤหัสนั้นได้เริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากที่ดาวพระพฤหัสก่อนหน้านี้เคยโคจรวิปริตมานานเกือบ ห้า เดือน ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเกิดผลกระทบในด้านต่างๆ เพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณ ดาวพระพฤหัสเป็นดาววินาศ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โคจรวิปริตทับเนื้อทับตัวทับชะตาชาวลัคนาราศีเมษ ก็จะส่งผลทำให้ชาวเมษนั้นอาจจะมีการเรียนการเขียนการอ่านที่ไม่ค่อยคล่องตัวนัก รวมไปถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจับผิดเพ่งเล็ง มีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ปัญหาเก่าๆ ปัญหาค้างคาคาราคาซังมาประทุกับชาวลัคนาราศีเมษซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้คุณต้องเจอกับการแก้ปัญหาหรือว่าวนเวียนอยู่แต่ที่เดิม ชาวลัคนาราศีเมษบางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้ก่อร่างได้สร้างตัว ชีวิตมีการขยับขยายเดินหน้า แต่อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาคอยกีดขวางหรือขวางกั้นนั้นก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสมีการโคจรวิปริต อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเมื่อหวังดีกับใคร ทำดีกับใครแล้วเขาไม่ได้ดีตอบ ถ้าจะว่ากันไปตามตรงมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ทำคุณไม่ขึ้นนั่นเองนะคะและในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ การเดินทางไกลของบางคนก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องความผิดเวลาไม่ตรงเวลานัดไม่เป็นนัด หรือในเรื่องของการเฉี่ยวชนเข้ามานะคะ ส่งผลทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินเสียทอง หรือมีค่าใช้จ่ายรวมถึงส่งผลในเรื่องของอารมณ์ มีความหงุดหงิดนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปดั่งใจ ลักษณะนี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ พอวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลาที่ดาวพระพฤหัสเขาจะเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ดาวพระพฤหัสก็จะมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้น การขับเคลื่อนเคลื่อนที่ของดาวพระพฤหัสก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสำเร็จที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะดาวพระพฤหัสเข้ามาทับชะตาเกิดเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้ การงาน การเงิน การเรียน การปฏิบัติกิจการงานใดก็ตาม จะมีความสำเร็จราบรื่นดีอย่างมาก เพราะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสำเร็จค่ะ สุภะหมายถึงเป้าหมาย สุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ และหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยชาวเมษท่านใดทำเรื่องเรียนต่อทางไกลทางต่างประเทศมีเกณฑ์สำเร็จ ท่านใดที่ทำเรื่องในการขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายที่ทำงานมีเกณฑ์สำเร็จ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์นะคะ แพลตฟอร์มต่างๆมีความสำเร็จรวมไปถึงงานทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ งานต่างประเทศซื้อมาขายไปการนำเข้าส่งออก การดีลงานกับคนที่อยู่ที่ไกลๆ จะเกิดความสำเร็จดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณงามความดีที่ชาวลัคนาราศีเมษเคยสร้างมา เคยสะสมมาระยะนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่มันผลิดอกออกผล มันจะนำมาซึ่งความเจริญให้แก่คุณอะไรที่คุณเคยทำด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพยายาม ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้เห็นมันเติบโต เห็นแล้วมันใจชื้นขึ้นนะคะ เป็นจังหวะที่คุณมีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทหรือพยายามนั่นเองนะ ชาวลัคนาราศีเมษบางคนบางท่านได้องค์ความรู้ใหม่ ได้เพิ่มทักษะ ได้เพิ่มปัญญา เพราะดาวพระพฤหัสมีกำลังวังชา ดาวพระพฤหัสหมายถึงปัญญา ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ในช่วงนี้ มีทักษะ มี skill นะคะ มีความสามารถในการที่จะต่อยอดงาน ต่อยอดเงิน สามารถที่จะนำไปพัฒนาชีวิตของคุณได้เลย ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคนที่มีขั้น มีตำแหน่ง เข้ามาให้โอกาส มาให้แนวคิด ให้มุมมองที่ดีแก่คุณ ตัวคุณจะได้เข้าใกล้บัณฑิต ตัวคุณจะได้เข้าใกล้คนที่มีความรู้ คนที่เป็นกูรู คนที่มีประสบการณ์ และจะได้เข้าใกล้คนดี คุณจะได้เจอสังคมที่ดี คุณจะมีชื่อเสียง มีเครดิตนะคะ คุณไปที่ไหนไปอยู่ตรงไหนก็มีแต่คนรักใคร่นะคะ แล้วใครที่ต้องการจะทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน ดาวพระพฤหัสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีเมษแบบนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะ และมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้โชคฟลุกๆ ได้โชคแบบคาดไม่ถึงด้วยนั่นเองค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวนะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณ เรื่องที่มันลึกลับซับซ้อนนะ ฝันแปลกๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับมูเตลูความเชื่อ เรื่องที่เป็นลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเข้ามาข้องแวะกับคุณ และชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าเป็นไปได้นะ ในระยะนี้เหมาะกับการดีลงานลับๆ เหมาะกับการทำอะไรที่มันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเปิดเผยมาก และอย่าออกตัวแรง ขอให้คุณวางตัวให้เหมาะสม มีสัมมาคารวะนะคะ วางตัวให้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะเอ็นดูเมตตาตัวคุณ ในช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ จะโคจรเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีมังกร อยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา โดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวคุณจะมีกำลังวังชาในการทำงานในการหยิบจับสิ่งต่างๆ คุณจะมีโอกาสได้งานใหญ่ ได้โปรเจกต์ใหญ่ คุณจะมีชื่อเสียง มีคนยอมรับ มีคนให้เครดิตมากยิ่งขึ้น ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะชัดเจนมากขึ้น และชาวลัคนาราศีเมษขอให้ทราบไว้ว่า ในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระเสาร์ ซึ่งสองดาวนี้เนี่ยเขาไม่ถูกกัน เขาเป็นดาวคู่อริ ดาวคู่ศัตรู อุปสรรคปัญหามันจะเยอะตามไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยนะ เหนื่อยมากๆเลย แต่โอกาสที่จะสำเร็จก็มีสูงมากเช่นเดียวกัน คุณจะมีคนมาคอยขัดแข้งขัดขา คอยมี เอ่อ คอยมีคนมายุแยงตะแคงรั่ว หรือมีคนเอาคุณไปพูดในทิศทางที่มันเสียเสียหายหายลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะทำอะไรให้อยู่ในกฎในกรอบ ไม่ควรออกนอกกฎ ไม่ควรออกนอกกรอบ ไม่อย่างนั้นจะโดนเล่นงานได้นะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณโคจรเป็นมหาจักร ส่งผลให้การเงินการทองมีความคล่องตัวค่ะ ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคเป็นคู่นะคะ คือได้คู่หุ้นส่วนอย่างนี้ก็ได้ คู่สัญญาคู่ partner ก็ได้และเป็นช่วงที่เพศตรงข้ามจะเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนตัวคุณดีมากๆ เพราะดาวปัตตนิเป็นมหาจักร ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ จะเป็นช่วงที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคู่แท้ ได้เจอรักที่มั่นคงในระยะนี้ แม้ว่าไม่ได้ลงเอยถึงขั้นแต่งงานแต่งการกัน แต่ก็จะเป็นคู่ที่คบกันได้นานเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้น มีดาวพระพฤหัสเข้ามาทับเนื้อทับตัวและเดินหน้าเป็นปกติแบบนี้ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความก้าวหน้าในชีวิตค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ลาภผลหรือโชคอะไรที่คุณรอคอย รวมไปถึงการเงินที่คุณรอคอย ก็จะได้มาในระยะนี้ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ